สวัสดีทักทายวันหยุดครับ ฝนตกรินๆครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ วันนี้ พามาชมบรรยากาศบริเวณ พื้นที่คลองไส้ไก่ครับ บรรยากาศยาม สายๆของวันหยุดครับ ตัดหญ้ายังไม่เสร็จครับ ตัดหญ้าให้วัว ฝนตกรินๆมาอัปเดต มะพร้าวกับกล้วยที่ปลูกไว้ครับ มะพร้าวบางต้นก็เริ่มที่จะโตครับ อายุ ผ่านไป1 ปีครับ ปีที่2ครับ ปีนี้ กล้วยก็ บางต้นก็เริ่มจะงามครับ แตกหน่อ นี่ครับ บรรยากาศของไส้ไก่ ฝั่งนี้เป็นโซนปลูกใหม่ครับ อันนี้กระเจี๊ยบครับ กระเจี๊ยบเขียว ปลูกแล้วก็ไม่มีคนกินครับ ดกมาก ฝั่งโซนโน้นจะเป็น ผักหวานป่าครับ พื้นที่บุกเบิกรุ่นแรก บริเวณนี้จะเป็น มะพร้าวครับ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว กำลังเริ่มเขียวครับ เริ่มงาม ฝนตกรินๆวันนี้ครับ บรรยากาศนาข้าวครับผม อันนี้จะเป็นนา เพิ่งซ่อมไปครับ ข้าวเริ่มจะงามแตกกอครับ ช่วงแรกฝนตกหว่านทีหลังครับ นี่ครับ พื้นที่คลองไส้ไก่ครับผม มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วครับ ปีที่2ก็เริ่มจะ แตกเริ่มงามครับ เริ่มเขียว เริ่มขึ้นโคน นี่ครับ กล้วยก็เริ่มจะเขียวครับ ใส่ขี้ไก่ไป สำหรับคลองไส้ไก่ก็ จะกว้าง3 เมตรครับ ลึก2 เมตร ถือว่าทนน้ำอยู่ครับ กักเก็บน้ำได้ตลอดปีครับ มะพร้าว บางต้นก็จะงาม บางต้นก็ ยังเล็กอยู่ กล้วยเริ่มเขียวครับ ใช้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงครับ มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วครับ ตอนนี้น้ำจะมาไม่ค่อยถึงครับ อยู่ปลายสวน ฝนตกรินๆครับผม น้ำยังไม่มีครับตรงนี้ ข้าวรอน้ำ เดี๋ยวจะพาไปฝั่ง โซนผักหวานป่าครับ อีกฝั่งของคลองไส้ไก่ครับ คลองไส้ไก่ก็ยาว200 เมตรครับผม ฝั่งนี้ลงต้นไม้ใหม่ ฝั่งนี้จะเป็น ใช้รถแดงครับ รถไถแดงดัน ตั้งแต่แรกแล้วก่อนที่จะขุดคลองไส้ไก่ ก็คันนาก็จะกว้างประมาณ4 เมตรครับ อันนี้จะลงมะขามเทศครับ มะขามเทศเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่า สำหรับมะขามเทศตรงนี้จะเป็นพันธุ์สีชมพูครับ ผักหวานป่ารุ่นของปีนี้ครับ ปีนี้เพิ่งลงไปเมื่อ2 เดือนครับ ประมาณ2 เดือน ก็ถือว่าสดชื่นอยู่ครับ นี่ครับ ใส่พี่เลี้ยง เป็นมะขามเทศครับพี่เลี้ยง นี่ครับ เป็นร่มเงาได้แล้วครับผักหวาน ให้ผักหวาน ฝนตกรินๆก็จะสดชื่นครับผม ผักหวานปลูกใหม่ครับผม นี่ครับ คะน้าทองคำครับ ปลูกมั่ว นี่ครับผักหวาน มาดูผักหวานกำลังงามครับ ถือว่า น่าจะโอเคครับ คิดว่าน่า จะรอดครับ อันนี้ก็จะผสมผสานด้วย ยางนาครับ ผักหวานป่า มะขามเทศเป็นพี่เลี้ยง ยางนาตรงนี้ ประมาณ 7 ปีครับตอนนี้ นี่ครับผักหวานป่า ยางนาอันนี้เป็นสะเดา มันครับสะเดามันทวาย สะเดามันทวาย อยู่ในป่าหญ้าครับสดชื่นอยู่ผักหวานป่า ยางนาครับผม แต่ยังไม่มีเห็ดออกครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพุทราสามรสครับ พุทราสามรสกำลังติดดอก ผสมผสานครับ ตรงนี้จะเป็นแคนาครับแคนาปลูกด้วยเมล็ด พุทราจัมโบ้ต้นนี้จะเป็นจัมโบ้ครับผม มะนาวครับ ตรงนี้จะเป็นผักหวานป่าบนคะนาครับรุ่นพี่ครับรุ่นนี้ตรงนี้ปลูก ไว้ประมาณ 5 ปีครับ พี่เลี้ยงก็จะเป็นตะขบแต่ตะขบตายแล้วครับ มีเหลือแคนา บรรยากาศฝนตกรินๆครับผม รังมดแดงครับมาทำรัง น้อยหน่าก็ยังพอได้กินครับปลูกผสมผสานไป นี่ครับ ลูกน้อยหน่า พันยอดสีทองใบใหญ่ครับผักหวานป่าตรงนี้ สูงครับ 5 ปีสูง ท่วมหัว ถ้าไม่ตัดไว้ก็จะเก็บยากครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะเดามันทวายครับสะเดามันทวาย ไม่ขมเลยครับต้นนี้ ไม่มีแทบไม่มีรสขม สำหรับใครที่ชอบไม่ขมครับ หวานป่า ขอบคุณสำหรับการรับชมครับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ